ค่ะกราบสวัสดีงามๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆ เด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านแม่หอมเนาะค่ะมาสัมภาษณ์เสี่ยเอกค่ะ ซึ่งถืกลอตเตอรี่คักถืกลอตเตอรี่แน่เนาะค่ะจนขึ้นเงินท่านได้เบิดอยู่เด้อค่ะเฮามาไปสัมภาษณ์ว่าเพิ่นฝันดีต่องวดบ่เนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับ งวดนี้ว่าเพิ่นหาเพิ่นมีแนวทางดีๆเด็ดๆฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะจะได้เอาไปไว้พิจารณาเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะค่ะเฮามาไป สัมภาษณ์ไอเสี่ยเอกกันเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เสี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก้า
ค่ะ เป็นจังไดเนาะขึ้นเงินแล้วไปเนาะลอตเตอรี่ได้หลายๆหั่น
นั่งว่าเราขึ้น
แปดเก้าสามหนึ่ง
อยู่ไส <laughs> อยู่นำภรรยา
ครับ
ค่ะ
ก็ฝันฝันดีอยู่ดอก
บ่ฝันดีต่องวดบ่ค่ะ
ครับว่าปู่ขี่รถมาหารถแดงเลาพู้นล่ะ
แม่ยังบอกครับ แม่เดือนเนาะ
อืม
เลาว่าให้เบิ่งไอ้เลขท้ายรถปู่นะ
แม่เดือน
ผมเลยเบิ่งผมเลยไปเบิ่งตัวกลับไว้
เดี๋ยวแม่เด้อจดว่าท่าน
โอ
เลย้ซื้อเก้าสามถิ้มไว้
โอ้เก้าสามทิมไว้เนาะค่ะเนาะ
เดือนจันทาเนาะ
แต่แต่เลขรถน้ำสิเป็นอีกเลขหนึ่ง
เดี๋ยวนะแม่แม่เดือนจันทาเลยบ่ครับ
เลขรถน้ำ
จันทา
ครับ
ครับเอาเอาตั้งคุณแม่ ตั้งคุณจันทาดีครับ แม่เดือนจันทา
โอ้
อ่ะเอาบ้านเลขที่
เลขรถน้ำ ตรงกับแม่ครูไอ้ที่ว่าแปด
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
แปดศูนย์
ฮะ
โอ้ ของแม่ครู
บ้านแวงเนาะ
ครับผม รถน้ำสองร้อยแพ็ค
ใจเย็นได้แม่
โอ้สองร้อยแพ็คเนาะค่ะเนาะ
ของเพิ่น ครับผมที่เพิ่น
บ้าน
อั่นปู่เลาเว้าในคลิปหั้นล่ะ
บ้านบ้านแวง
โอ้ ค่ะ
คนก็ทักมาถามผมหลายก็สิเปิดนี่ก็สิเห็นพอดี
อืม ค่ะค่ะ
รู้จักว่าเป็นเลขตัวเลขตัวใด
ค่ะ
ตำบลแวงเนาะ ตำบลแวง
อืม
อันนี้ก็มีเสื้อเวอร์ชันใหม่ออกมา
ค่ะ
เอา
ค่ะ ค่ะ
อำเภอ
ครับ
โอ
สว่างแดนดิน้
ค่ะ โอ้ เดี๋ยวค่ะทายกัน
ครับ
ครับ
โอ้โห
ปู่ธนากราชครับผม
สว่างแดนดินได้แม่ใจเย็นเด้อ
อืม
มันที่เขียนไว้ใช่ผม เบอร์โทร
จังหวัดสกลเนาะ
อืม ค่ะ
ใจเย็นได้แม่เด้อ
เอฟ ซีท่านใดสนใจบูชาก็ติดต่อมาทางเสี่ยเอกได้เนาะค่ะเนาะ
รหัสเนี่ยรหัส
อืม
ลายนูนงาม
สี่เจ็ด
ค่ะ
สองสี่ศูนย์เนาะ ครับแม่จะเรียนจ้ะ
ครับ
หนึ่งเหรียญสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะแม่เด้อ
อืมสิก็ได้จ้ะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเอฟ
เดี๋ยวได้สี่สี่ร้อยเก้าสิบ
ซีเด้อผู้ใดสนใจบูชาบ่ว่าสิเป็น
เก้าสิบเก้าบาท
อันหยังก็ปูหลังแตกเนาะค่ะเนาะ
ครับ กันแม่ช่วยมาโอนนะมาแล้วแม่โอนไปก่อน
ครับผู้หลังแตก
ปูหลังแตกกับเสือเนาะค่ะเสือ
ครับโอนแล้ว
ค่ะแคปหน้าจอโทรติดต่อเสี่ยเอกโดยตรงเลยเด้อค่ะเอฟซีเด้อค่ะ
ไปแม่เด้อ แข็งเลย ครับครับสวัสดีครับทุกคนมาแม่เด้อ
ครับมีทุกไส้มี
ค่ะ
มีข้อวี่ข้อกลม
มีข้อวี่ข้อกลมนะคะเด้อโทรหาเพิ่นได้เนาะค่ะ
ครับไม้หอด
ครับระบุได้เลย
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ค่ะมีข้อวี่ข้อกลมนะคะเด้อ เอฟซีค่ะ
ครับเบื้องต้นเงินพุ่นน่ะโอ้ต้นบอกไงเพิ่นเอามาถวายปู่
สำหรับผู้ที่บุอยากบูชาปู่ก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ
มีเสียงหอม
ของเพิ่นก็ยังเหลืออยู่ค่ะเอฟ
ครับครับครับ
ซีค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะเอาซั่น ค่ะงวดนี้ก็ฝันดีต่องวดเนาะเสียเนาะ
ครับผม <laughs> จัดไปแล้วเก้าสาม
เก้าสามสั่งลอตเตอรี่ไว้จักใบเนาะงวดนี้เก้าสามน่ะ
เอาสามสิบก่อนครับ
โอ้สามสิบใบเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็สิมีเลขแปดศูนย์ปู่อีกอันหนึ่งนั่นแหละ
อืมแปดศูนย์นำเนาะค่ะเนาะ
ครับที่ว่าซื้อไว้
ค่ะ มันเป็นเขียนบ่
แปดศูนย์
เฮ้ยไม่เคยได้กิน
เป็นเลขไอ้เนี่ย ว่าพญานาคสิมีเก้าแต่ว่าเก้าสิอยู่ข้างหลัง
โอ้ อืม
พญานาคเฒ่าครับ
โอ้
ก็ก็ใบเสือบ่มีบ่มีเจ็ดครับ
อ๋อ
หลังนี้บ่มีเจ็ดว่า
งวดงวดงวดสิมาบ่มีเกตติค่ะ
แม่นครับ
อืม
เพราะพญานาคคือเฒ่าโพด <laughs> ครับเฒ่าก็เก้าแต่ว่าเอาข้างหลังเด้อว่าซั่น
เท่ากับเก่าเนาะ โอ้
ตีเป็นเก้าข้างหลัง
อืม
เอาแม่ลาไป
ตัวนี้เนาะเสียเนาะ
ครับซื้อกลับไปกลับมา
ลาไป
จ้ะอ๋อ
ครับวันที่สามสิบสองให้ถวาย
เดี๋ยวได้หัวดอกมา
อืม
ต้นเงิน
โอ้โอ้โอ้
ต้นกระพึกนั่นล่ะปู่บอก
ค่ะอ๋อ
ให้บักเสียเอกจัดการเด้อ
บ่โอ้
<laughs> เลขก็ติดตามนี่ครับ
ตามนี้เนาะ
ทายทะเบียนรถแม่ครู
ค่ะ
ครับผม
อืม
มันก็หมดแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็ของเตรียมส่งให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะของ
ครับผมนี่ก็มีเสื้อมีเหรียญ
ค่ะ
ให้บูชา
อืม
เป็นสิริมงคล
ค่ะ
ครับผม
ได้ละ
ก็รับโทษครับ
ได้ละ
คนโทษ
ค่ะค่ะเอาค่ะขอบคุณหลายๆเสียขอบคุณค่ะค่ะ
เห็นแล้ว เดี๋ยวลองมารับก็เข้ามาเองเราดูนะครับ
ค่ะเพราะว่าคนโทรมาสั่ง
แม่
หลายเนาะค่ะสั่งของหลายเพิ่นก็เลยบ่ได้ ให้สัมภาษณ์โดนเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
อืม แม่นแล้ว ไม่ไม่จำ
ค่ะแคปหน้าจอเอาไว้ไปพิจารณาเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ
เอาเรามารับความมาดิเฮ้ย
บอบาย
เอาแล้วก็มาขอมาหนึ่งกิน
เอาของมาให้มาแจ้งว่าในเขตกรุงเทพเขตปริมณฑล นครปเอ่อนครปฐมซุ่มราชบุรีซุ่มนั่นน่ะสิได้
ค่ะซึ่งถูกติดกันแทบทุกงวดเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี เสี่ยเอกเป็นลูกของลูกชายของแม่ครูหอมเนาะค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่เดี๋ยวหนู
ถูกติดกันแทบทุกงวดเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะช่วงหลังๆมานี่ติดกันทุกงวดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
รหัสกล่องมันก็รหัสเดียวกันนะ
อิหยัง
อ๋ออันนี้แหละรหัสอันนี้ออกมา
ค่ะเดี๋ยวบัดนี้แอดก็สิพาไปส่องป้ายทะเบียนแม่หอมเนาะค่ะ แม่ครูหอม ค่ะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมักก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ เพื่อไว้ลุ้นไว้เสี่ยงโชคหรือว่า เอาไปวิเคราะห์เอาไปพิจารณาก่อนเนาะค่ะเนาะว่ามักบ่ถ้ามักก็ค่อย จัดเนาะค่ะถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะอันนี้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดสิพาไปส่องทะเบียนรถ คันงามที่แม่สมพรเพิ่นซื้อถวายเนาะค่ะค่ะ ค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ค่ะนี่ก็สิเป็นทะเบียนรถแม่หอมเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่ามักบ่เนาะค่ะถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เสี่ยงโชคได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะอันนี้ก็เป็นฝันดีต่องวดของเสี่ยเอกเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะฝันดีต่องวดของเสี่ยเอกค่ะ เอฟ ซี ท่านใดก็ลอง เอฟ ซี เอาไปลองเสี่ยงเบิ่งได้เนาะค่ะเว้าผิดเว้าถูกก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ช่วงโรคช่วงภัยก็ บ่สะดวก ที่สิเดินทางไปเดินทางมาเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะก็ ต้อง safe ทุกด้านเนาะค่ะทางด้านแม่ครูเพิ่นก็ safe คือกันเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ ค่ะเพิ่นก็บ่รับแขกเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ มีแต่โทรมาถามก่อนเนาะค่ะว่า อยากสั่งเสื้ออยากบูชาเสื้อหรืออยากบูชา ปู่ฤาษีปู่ ฤาษีปู่หลังแตกเนาะค่ะก็บูชามาได้เนาะค่ะทางติดต่อทางเบอร์โทรเสี่ยเอกได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ ค่ะซึ่งมื้อนี้ก็ มีต้นเงินมาถวายอย่างหลายเด้อค่ะ เอฟ ซี แต่ว่า ยังบ่ได้ถ่ายทำเนาะค่ะอันคลิปนี้แอดก็สิเอาความฝันดีต่องวดของ เสี่ยเอกลงให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะซึ่งทะเบียนรถแม่หอมหันกับห้า ห้าสามเก้าสาม แปดสองศูนย์เก้าสาม เนาะค่ะ เอฟ ซี เก้าสาม แล้วก็สามสองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะนี่เบอร์โทรเสี่ยเอกเด้อค่ะเด้อข้างล่าง ค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะเพราะว่าเพิ่นฝันดีต่องวดแล้วก็ถูกทุกงวดเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะถูกทุกงวดเลยค่ะช่วงหลังๆมานี่เพิ่นได้แทบทุกงวดเลยเด้อค่ะ ฮะ ขาดอีกน้อยเดียวค่ะ มาเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัย ตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆเด้อค่ะเด้องวดวันที่หนึ่งสิมาขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ปลดหนี้ปลดสินหรือว่า เอฟ ซี ที่มีบ่ได้มีหนี้มีสินก็ขอให้เงิน ไหลกองทองไหลมาเด้อค่ะเด้อค่ะให้ ลำลำรวยๆ อยู่เด่นอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีเด้อค่ะเด้อโศกๆหมานๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะลำลำรวยๆสวัสดีจ้า